ดวงจันทร์อาจเป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ต่างดาวที่ถูกนำมาวางเอาไว้ เพื่อเฝ้ามองโลกของเราครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น มันเป็นแนวคิดสุดโต่งที่ถูกนำเสนอโดยไมเคิลบาซิน และอเล็กซานเดอร์เชอร์บาคอฟสองนักวิทยาศาสตร์ชาวโซเวียต ซึ่งเคยตีพิมพ์บทความนี้ที่ชื่อ Is the Moon the Creation of Alien Intelligence ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในนิตยสารสปุตนิกของโซเวียต พวกเขาเชื่อว่าดวงจันทร์ที่เราเห็นอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากเศษซากที่ก่อตัวรวมกันจากการชนกันของดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ แต่ว่ามันอาจจะเป็นยานอวกาศโบราณขนาดมหึมา ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทคโนโลยีและก็อารยธรรมต่างดาวชั้นสูง และก็ถูกนำมาวางไว้ให้วงโคจรเนี่ยตรงกับโลกของเราพอดี แล้วอะไรที่ทำให้เกิดแนวคิดหรือว่าทฤษฎีนี้ขึ้น ย้อนกลับไปครับในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อยานอพอลโล สิบสอง ได้ส่งชิ้นส่วนฐานหรือว่าลูน่าโมดูลลงไปบนพื้นผิวของดวงจันทร์เพื่อวัดแรงสั่นสะเทือนทำให้มันเกิดแผ่นดินไหวเล็กๆขึ้นบนดวงจันทร์ และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันน่าแปลกประหลาดมากเลยครับ เพราะแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นนั้นมันดันต่อเนื่องยาวนานเกือบหนึ่งชั่วโมง ซึ่งแตกต่างจากแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นบนโลกของเราอย่างสิ้นเชิงครับนักทฤษฎีบางคนเนี่ยจึงตีความว่าโครงสร้างด้านในของดวงจันทร์นั้นกลวง หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่วัตถุทางธรรมชาติเลยซะทีเดียวครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับบนพื้นผิวของดวงจันทร์นั้นยังมีแร่ไทเทเนียมที่เยอะผิดปกติในบางจุด ซึ่งแร่นี้บนโลกของเราเนี่ยหายาก เป็นแร่ในอุดมคติที่เหมาะสมกับการนำมาสร้างยานอวกาศ ทุกคนครับขอย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับอย่าลืมว่าบนท้องฟ้าเนี่ยมีวัตถุอยู่มากมาย ที่มันมีมาอยู่ก่อนเรา เราไม่รู้เลยครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมาจากไหนและมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ไม่แน่นะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยอาจถูกควบคุมแล้วก็ถูกเฝ้ามองจับตามอง โดยยานอวกาศลำนี้ก็ได้ครับ